มึง วันนั้นอะคนที่อยู่กับพี่หมอกอะใครวะ
อะไรคะ
ก็คนที่คณะไงที่กูวิ่งชนเขาอะ มึงรู้จักปะ
ก่อนไงคะ น้องรหัสพี่หมอก ตัวท็อปนิเทศปี3เพื่อนบุตรไม่รู้จักเหรอคะ
เออดิไม่รู้จักอะ มึง พี่หมอกจะมาหาวะ จะออกไปยังไงอะพี่ฟงยังอยู่เลยอะ ทำไงวะมึง
เฮ้ย สวัสดี
สวัสดี
บุตรใช่ปะ เราก่อนนะ เป็นรุ่นน้องพี่หมอกอะ
อ๋อ
อ่ะ
พี่หมอกฝากมาเหรอ
ใช่ พี่หมอกฝากมา สุขสันต์วันเกิดนะ
น้องบุตรครับ อยู่ไหมเอ่ย
เฮ้ยบุตร อะไรเนี่ย
มีใครอยู่ในห้องน้ำไหมครับ พอดี ผมมาตามหารักแท้ครับ ช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยเขาว่า
โอ๊ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่า
ขี้อยู่ครับ ผมขี้อยู่ครับ
ผมปวดขี้ครับผมขี้อยู่ ปุดปุด ปุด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 
อ๋อโอเคครับโอเคครับงั้น ขี้ไปเถอะครับ ผมไม่กลัวแล้ว ไม่แน่ รักแท้ผมอาจจะอยู่หลังร้านก็ได้ เดี๋ยวผมไปตรงนู้นดีกว่า ตามสบายครับ
ไปแล้วมั้ง
ยังไม่ไป เรายังได้เสียงตึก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 อยู่เลยอะ
น่าจะเสียงหัวใจเราอะ